บอกเราสวัสดีค่ะ พร้อมนำเสนอรถมือสองให้ชมอีกแล้วนะคะ มองหารถไปใช้ใช่ไหมคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สูงโปร่งดูดีมีเสน่ห์ Isuzu D-Max สองจุดห้า Speed Cab Highlander มีบันไดข้าง มีโลบาหลัง รถปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ราคาก็ประหยัด เครื่องยนต์ก็ประหยัด จัดไปเป็นเพื่อนคู่ใจไม่ผิดหวังค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถสวยๆ หน้าหลังเดิมๆ เบาะไม่ขาดค่ะ แอร์เย็น เพลงเพราะ ช่วงล่างแน่นๆ เครื่องดี เกียร์ดี สีสวย พร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะ เล่มเอกสารมีให้ครบ พร้อมโอนด้วยค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทรได้เลยนะคะ เบอร์โทรคนขายอยู่ใต้คลิปแล้ว แอดใส่ไว้ให้ทั้งหมดนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วย เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันนะคะ เห็นว่าคลิปนี้ไม่มีประโยชน์ คอมเมนต์บอกกันด้วย สวัสดีค่ะ